เธอดูนั่นสิ
ย่าคะ พ่อทำเป็นไม่ได้ยินจริงๆนะคะ
แคนดี้ลูก ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวแม่เนี่ย พาแคนดี้กลับบ้านก่อนนะ คุณแม่คะ เดี๋ยวหนูพาลูกเนี่ยกลับบ้านก่อนนะคะ ลูก
แคนดี้
พี่มอส
ครับ
พ่อคะ
ครับผม
พี่มอส
ครับ
พี่มอส
ครับ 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 อะไรกันเนี่ยฮะ